มีพนักงานอยู่ประมาณกี่คนครับ
ตอนนี้มีอยู่สามสิบคนครับ
ซึ่งมีงานตลอดเวลา
ก็ยังไม่เต็มครับเพราะว่าที่ผมมาหา Shark นี่แหละครับที่ส่วนหนึ่งก็คือผมจะเพิ่มตรงนี้แล้วก็ได้ connection จาก Shark ด้วย
เอาแบบจริงๆเลยนะ บริษัทก็มีกำไรแล้วอะ ต้องการ Shark เนี่ยเพื่อจะเป็นเครือข่ายในการหาลูกค้าหรือต้องการเงินทุน
ต้องการเครือข่ายครับ
ตุ๊กสนใจธุรกิจเนี้ย ตัวเองคือขายประกันตึกสูงอยู่แล้วนั้นตุ๊กรับข้อเสนอนี้เนี่ยค่ะที่สามล้านถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ราคาที่เสนอมาก็เรียกว่าสมเหตุสมผลนะครับ ขอเสนอด้วยนะครับผมเท่าที่ขอมานะครับผมก็คือสามล้านบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อยากจะเสนอเหมือนกัน แต่มองว่าถ้าไปเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ค่อยมีความหมายเดี๋ยวไม่ค่อยมีใครสนใจ ให้สามล้านเหมือนกัน แต่ขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ที่บริษัทเนี่ยคือทำประกันให้กับตึกสูงอยู่นะคะแล้วก็ น้องในกลุ่มเนี่ยก็คือขายระบบเทคที่เป็นแพลตฟอร์ม อี อาร์ พี ที่สร้างตึกสร้างอาคารอยู่แล้วอันนี้น่าจะช่วยคุณได้
อาหมูขายของหน่อย
ครับผมส่วนผมก็เอ่อก็เป็นเพื่อนพี่ๆทุกคนครับถ้าเกิดให้ผมลงก็เหมือนให้พี่ๆลงเหมือนกันนะครับแต่ว่า <laughs> ในความจริงก็น่าจะให้คำปรึกษาครับหลังบ้านหรือเรื่องการระดมทุนในอนาคตนะครับ